อลิซ อลิซตื่นเถอะ
ได้ยินผมไหม คุณเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่า เยี่ยม เริ่มขั้นตอนทำให้บริสุทธิ์
เธอฟื้นตัวได้แบบน่าทึ่งมาก ส่วนพลังของเธอทั้งร่างกายและจิตใจกำลังพัฒนาในระดับเกินทวีคูณ
อืม
ที่ไหน
เออ
ที่
คุณอยู่ไหนเหรอ
ไหน
คุณปลอดภัย มาเถอะ อ่า อ่า น่าละ ดีขึ้นแล้วนี่ รู้ไหมนั่นคืออะไร มันคือปากกา เห็นไหม ลองสิ นั่นละ ปากกา
กา
มองผมสิ จำอะไรได้บ้างไหม หืม คุณจำชื่อตัวเองได้ไหม
ชื่อฉัน
จัดคนคอยสังเกตเธอตลอด 24 ชั่วโมง
ชื่อ
ผมต้องการผลวิเคราะห์เลือด เคมี และสารละลายตัวนำไฟฟ้าทั้งหมดภายในเย็นวันนี้
ชื่อฉัน ชื่อฉัน
ท่านครับ ทดสอบปฏิกิริยาโต้ตอบของเธอด่วนด้วย
ฉันชื่อ
คอยตรวจจับผลของแรงกระตุ้นด้วยไฟฟ้าแล้วก็
ท่านครับ สวัสดีครับท่าน
อะไรกัน
ฉันชื่ออลิส และฉันจำได้หมดทุกเรื่องด้วย
ขอกำลังเสริมมาที่ส่วนกลางด่วน ตอบโต้เต็มกำลัง